คดีสว136 คนศาลฎีกาปฏิเสธคำร้องสวสำรองไม่มีอำนาจยื่น ในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ที่ศาลฎีกาสนามหลวงศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งได้มีการประชุมเพื่อฟังคำสั่ง ในคดีที่พลต.เต่าททหารคำรบปัญญาแก้วร่วมกับตัวแทนสมาชิกวุฒิสภาสำรอง 10 คนยื่นคำร้องขอให้ศาลฎีกาถอดถอนและสั่งให้สมาชิกวุฒิสภา 136 คนหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวซึ่งเป็นคดีที่ทำให้สังคมตื่นตัวและเกิดการโต้แย้งกันอย่างมาก แต่ที่น่าสนใจคือทำไมศาลฎีกาถึงปฏิเสธคำร้องนี้ หลังจากศาลฎีกาได้ตรวจสอบและประชุมปรึกษากันแล้วพบว่าตามข้อกล่าวหาของผู้ร้องว่าสมาชิกวุฒิสภา 136 คนที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 มีพฤติการที่ไม่สุจริตและฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญด้วยการมีพฤติการส่อไปในทางฝักใฝ่พรรคการเมือง และไม่ปฏิบัติตนให้เป็นกลางในทางการเมืองเช่นการลงมติในเรื่องต่างๆที่สอดคล้องกับความเห็นของพรรคการเมืองบางพรรค และการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระอย่างไม่สุจริตแต่ที่น่าสงสัยคือทำไมคณะกรรมการการเลือกตั้งจึง ไม่ได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ภายใน1 ปี ตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการสืบสวนการไต่สวนและวินิจฉัยชี้ขาดพุทธศักราช 2561 และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2566 ข้อ 72 การกระทำของกรรมการการเลือกตั้งเข้าข่ายเป็นความผิดตามมาตรา 72 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกสมาชิกวุฒิสภาพุทธศักราช 2561 ผู้ร้องจึงใช้สิทธิตามมาตรา 44 แห่ง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญดังกล่าวขอให้ศาลฎีกามีคำสั่งให้สมาชิกวุฒิสภา 136 คนหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวและสั่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งส่งเรื่องมายังศาลฎีกาแต่ที่น่าสนใจคือทำไมศาลฎีกาถึง ปฏิเสธคำร้องนี้ เหตุผลหลักที่ศาลฎีกาปฏิเสธคำร้องนี้คือตามระเบียบของที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาว่าด้วยการพิจารณาและวินิจฉัยคดีเกี่ยวกับสิทธิสมัครรับเลือกการดำเนินการเกี่ยวกับการเลือกและการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือสิทธิเลือกตั้งในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาพุทธศักราช 2561 ศาลฎีกามีอำนาจพิจารณาและวินิจฉัยคดีเกี่ยวกับสิทธิสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาแต่การยื่นคำร้องตามมาตรา 44 ต้องเป็นการยื่นคำร้องที่เกี่ยวข้องกับขั้นตอนในระหว่างการดำเนินการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในแต่ละระดับเช่นระดับอำเภอจังหวัดหรือประเทศ แต่ในคดีนี้ก่อ หาระยื่นคำร้องเกิดขึ้นหลังจากประกาศผลการเลือกตั้งแล้วซึ่งไม่อยู่ในขั้นตอนดังกล่าวดังนั้นศาลฎีกาจึงมีคำสั่งยกคำร้องที่นี่คือจุดที่ส่งผลให้เกิดการโต้แย้งกันอย่างมาก คุณคิดว่าการตัดสินใจของศาลฎีกาเป็นข้อพิพาทหรือไม่ ในทางกลับกันก็มีผู้คิดว่าการตัดสินใจของศาลฎีกาเป็นไปตามกฎหมายและถูกต้องตามหลักการแต่ที่น่าสนใจคือทำไมถึงมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างมากคุณคิดว่าเหตุผลหลักที่ทำให้